ครับวันนี้มาดูช่างต้อมประกอบเครื่องครับ นี่ครับ สเต็ปเต็มยังนี่ ฮะ
ห้าเจ็ดชักห้าครับ
โอ้ไฟดับเลย
ห้าเจ็ดจังห้าท่านนี่ปิดเพลง แม่นบ่ไฟดับบ่
พี่จะไล่ต่อนะ
ฮะ
พี่พี่เธอจะไล่ต่อผม
ไล่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวแล้วถ้าถ้าเองก็วิ่งโลนึงเองก็ขึ้นสเตอร์หลังฟันนึงแค่นั้นแหละแต่ถ้าวิ่งยาวๆสเตอร์นี่อะไรได้
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี คันนี้จะมีอย่างนี้
ขาดเลยมา
คาดหนึ่ง
ได้ไหมล่ะเองขับได้ไหมล่ะ
คาดร้อยยี่สิบห้านะครับ
ได้อยู่
แล้วก็มี
ตอนนี้ไล่มาร้อยห้าสิบเจ็ดทีแล้ว
ร้อยห้าสิบเจ็ดจีแต่มัน
เอาแล้วถ้าจะเอาอีก
ฮะ
แล้วถ้าจะเอาอีก
ลูกปืนรอบจัดนะครับ
ถ้าจะเอาอีกเองก็ต้อง
เอาอีกต้องย่นอาร์มหา
ย่น ย่นอาร์มเปลี่ยนยางหลังใหม่อะไรเงี้ย
เป็นลูกปืนรอบจัดนะครับ คันนี้เกียร์อย่างเกียร์เดิมหรือเกียร์แต่งมีเกียร์แต่งบ่
เกียร์แต่งครับเกียร์หนึ่งแต่งเกียร์เกียร์สองแต่งครับ
มีเกียร์หนึ่งกับเกียร์สองแต่งนะครับ
เอาเอาพี่แล้วมันติดแล้วมันติดน้ำนิดหนึ่ง
เออมันติดน้ำนิดนึงเพื่อเผื่อเพราะว่าปั๊มพวกนี้เผื่อมันโดน อี แปดห้า แล้วเดี๋ยวมันจะบางเองถ้าไม่บางก็
นี่ครับอะไรก็มีประมาณนี้นะครับ
เนี่ยพังนะ
นั่นแหละแต่ว่ามันวิ่งได้ท้ายมันได้อยู่
รถสิ่งเนาะ
ได้ละเกียร์เอาไปว่างไว้ไหนอีก
ยัง
เกียร์
แม่นไงล่างทั้งหุ่นหม้อกันไหนหมอ
ก็เวียงสามเหลี่ยม เกียร์ยัง
เกียร์แต่
ใช่เยอะ ยืมได้อยู่
เออก็นั่น นี่ครับ
อ๋อนี่ อันนี้เกียร์
ตัวนี้เป็นลูกปืนรอบจัดนะครับ
พี่เดี๋ยวเอากลับก่อนเลย
เออฝาหน้าอันนี้พี่ยืมเขาใส่
ลูกปืนรอบจัดของไฮสปีดนะครับนี่ครับ
ถอดฝาหน้าออกเอาของเองใส่ไป
วันนี้จะมาดูเขาประกอบแค่เครื่องเฉยๆนะครับ
ถอดฝาหน้าสีบอลออกมา
ชุดบนยังไม่ประกอบนะครับแล้วก็จะมีปั๊ม
สะอาดครับ งานนี้สะอาดครับ
งานเนียนเนี่ย
งานสะอาดครับไม่มีแบบเช็ดเช็ดใส่นะครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเอาข้อเวียงอัดเข้านะครับ
เบอร์ยี่สิบสอง
โอ้เด็กโค้ง
เล็กกูเลยดิยังไม่ใส่นะ
นะ ไม่ใส่หรอกอะไรนะมันตาม มันหัวต่อมันไม่มีมาด้วยเลย
แรงแรงแรง
นี่ช่างก้ามาแทงฝานะครับ
ชอบเพลงครับชอบเพลง
แทงอย่างเดียว
จริง
โดนท่อโดนท่อ
ไอคลิปเนี่ย
หายอดไล่เลย
มองนั้นเนื้อร้ายมันตำหวานไหมตัวกุ้ม
ครับ
นี่เขาห่อแห่ออกมาแล้วนั่นบอก
น่าจะแม่นหรือมั้ง ครับประกอบเกียร์ครับ เพราะสาวนี้มันสู้แม่งหมดเลย
ฮะ
มันต้องทายห่างๆ การปูนี่เปลี่ยนไหมหน่อยซื้อไหม
เปลี่ยนใหม่ละ เปลี่ยนใหม่ตัวนึง
นี่ครับจะเป็นข้อสามเหลี่ยมนะครับ high speed นะครับ high speed บนนี้
high speed ครับ
เห็นอันนั้นมันเอาเห็นอันนั้นมันเอาตาซังมาวัด
ได้อ่านได้อ่าน
ฮะ
ตังมานอนใหม่แล้วมันกดตังแล้วหมุนของ
อ่า
นิ่งกิ๊ก
ได้อ่านเมืองไทยนะได้อ่านเสียงเมืองไทยนะ
โคตรดังเลยคลิปนั้น
คิดได้ไงเนี่ย
เกียร์ อย่ามากนะครับ
เกียร์แต่งนะครับหนึ่งหนึ่งสองนี่บ่
บอ
เกียร์หนึ่งเกียร์สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
สายพาน
สองครับ
หนึ่ง สอง
ครับ
อันนี้ก็ถอดออกกันเนาะ
ตัวล็อกเกียร์ถอดทิ้งครับ โมใหม่ครับ
ภาระครับเป็นภาระ
โมโมดาวกระจายไหม
เกียร์
โมอย่างนี้มันวนไปว่างเลยวะ
เบาได้เบาครับ
ถอดขั้นตาดอกดิ
ได้บอลหน่อยไปจะถึงสอนเกียร์เลย ฮะ
ฮะ
ได้บอลไปวะ
บ่ได้บอกว่ะ
เออถึงสอนเกียร์
เป็นยัง
เวลามันวนมันวนบ่ได้ดิ
เออลืมบอก ลืมบอกมันนะ
อืม นี่ครับส้มตำ
ตำทัวตำทัว งานเนียนครับ
ของเราไม่มีพลังกาวนะครับ บอกไว้ก่อน
ก้าวนี่ไม่ ต้องใส่เยอะนะครับ
เล็กน้อยครับ
บางบางเจ้านี่ใส่ ใส่ซะเต็มเครื่องครับ
พี่ยังว่าไม่ชอบกาวนะครับ ไม่รู้ว่าพี่ตะกี้บ่
มันไปแย่งฟ้านะครับ ไปเลย
รู้ว่าพี่เดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเบรกคือออกมาก้าวเต็มกล้องยาวอ่ะ
<laughs> พลังเก้าเลย
พลังก้าวแล้ว
ทางแจกจัดให้
เดี๋ยวนี้
พลังเก้า
รถอะไรเงี้ย รถอากระท็อป ลือจนนอดหวานหมดเลยรถใหม่ๆ
แต่แต่ว่าบ่ได้เบิ่งว่าบอลว่ามันมีโปรแกรมอยู่บ่แต่สิคือกันนั่นแหละ
เออ
มันก็สายก้าวไปของบอลหลังหน่อยมันมีแต่เศษนี่แหละเศษขี้แย่งขี้หยัง
ปลากินฟ้าปลาไฟหนูเขา
ผู้สาวผู้สาว
เขียนกำลังครับเอออาบกาวเอา
จะกรู <laughs>
โอเค
ดูสายแทงครับสายแทง
ชอบแทงครับ ไม่มีอะไรให้แทงครับแทงฝารถดีกว่า
ใช่ละขวดหยอดน้ำมัน ขวดหยอดน้ำมันจ๋าอยู่ไหน
รูไม่ใหญ่ไม่ใช่สุรินทร์ครับเออ บ่มีที่ยืนเลยครับ ตาตรงตีบาหนาหมด
อืม
นั้นเปิดมันอันนี้ กินอันนี้บดยกกินเทิงบ่ได้นะ
ลึกบ่
เขาตีบา
เออ
ใส่บาหนา
ลืมใส่แกนปั๊ม ใส่แกนปั๊มถัง
<laughs> เอามาใส่กับลังนี่ไปเลยนะ
บ่ได้
เอาวะ
อ้าว
ลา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 
อยู่
เกียร์ยัง
บ่ต้องเกียร์มาทำเรียมเออต้องเกียร์ดีกว่า
เกียร์ ชักหาเกียร์
อ้าวลืม แกนปั๊มนะครับ
เซตเซตเก้าถึง
ครับเกียร์การปั๊มเป็นยังตรงเตี้ย
เกียร์แกนปั๊มครับติดข้อครับ
บัติดครับ ชักยาวครับข้อโต
นี่นะครับ
ลงกึ่งบ้านนอกครับ
งานมืองานมือ
ทำเองไม่ชอบอ้าง
<laughs> ใช้ได้เหมือนกันครับ
ทำเองได้ครับบาย
ไปดีบอกต่อ
ช่างต้อม
งานเนียนงานเนียน นะ
นี่ครับ เนียนเนียนครับ
ไปดีครับบอกต่อ
เออ
ลงกึ่งอยู่ไกล
นะครับแต่นี้นะครับมันจะติดตรงนี้มันจะติดข้อเหวี่ยงตรงนี้นะครับ ต้องเจียวติดตรงนี้เออติดตรงนี้
ติดก้านครับ
ติดห่วงนะครับ
ติดกล้ามติดกล้าม ถ้าชักยาวต้องซื้อปั๊มแยกก่อน
ปั๊มข้างครับ
ปั๊มข้าง มีไผเฮ็ดชักสิบสี่สิบยังนะบ่ <laughs> ซื้อมือนี่
บ่มีนายทุนนะที่เฮ็ดให้เบิ่งเออ
สมัยเด็กสมัยเด็กกี่อะสิบชักสิบสี่ สิบยังโซนิกโอ้ย
เดี๋ยวนี้โดนหาเจ็ดหาแปดไปแล้ว
โดนหาแปดชักเดิมเด็ก
แรงแต่ก่อนเนาะ
ตะกี้เราเอาหมูยังมาเก็ตตึกเลย คิดแน่มาเก็ตตึก ตึก
แรงแต่ก่อนกับแรงเสมอมือ
ตึก ตึกวันนี้มาเก็ตไม่ต้องมี เอามาเก็ตลายๆไปก่อนแล้วเทอะ
เออสมัย สมัยโชว์เนาะ
มาเก็ตตึกอะ ครับตัวเองปั้นเครื่องบินลบตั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 บ อันนี้เดี๋ยวมันสิประกอบแค่คางซ้ำนี่นะ
ฮะกะเสือประทันมาเสือประทันมา
ก็คางครับคาด คาดดิ
เออขาดมันคงมันโอ้ขาดก่อนนี่นี่วะ วันเนี้ย
ประกอบแค่ซ้ำนี่
เฮ็ดดาวเกียร์เฮ็ดอะไร
เฮ็ดดาวเกียร์ที่ยังใส่ขาดไป
เอาลูกปืนยังขึ้นเรือ
ครับ
ลูกปืนยัง
แคม
อ๋อลูกปืนแค่ไปให้มานำนะ
เออ
ดีเลยวะ
ดีเหรอ ทั้งเครื่องทั้งเครื่อง วิทย์บ่วะนี่ บ่วิทย์เหรอ
ฮะ
บ่วิทย์วะ โอ้บ่วิทย์วะ
<laughs>
โอ้วิทย์อีก
คิดว่า
บอ โบวิด
เก่า ครับดาวเกียร์พิเศษครับ เดินหน้าไม่ได้ครับ แต่หมุนถอยหลังได้ครับ
วนเกียร์วนไม่ได้นะครับ
นี่ครับ นี่ครับ เกียร์สี่ครับไม่ไปนะครับ
ลื่นต้องลื่นมาจากเครื่อง สัตว์เอ้ย
ครับ คันนี้ยังไงห้าเจ็ดชักห้าคาดเท้า แต่เบิ้งบกนาคาดอกว่าอยู่ไงวันนี้นะรอเช่นมาเห็นขาดเลย ครับ
รถมัน ถามมันไรใดยังไงมันนาคา
ก็ประกอบเครื่อง มีแค่นี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมา อี พี ต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดตามกดติดตามนะครับ